เป็นหยัง อู้ เห็ดไค คืองามแฮงแท้พี่น้อง เป็นสัน
เดียวก็พอแล้ว
นี่จักดอกนี่จักดอก
เบิ่ง
ห้าดอก ป๊าด พี่น้องงามครับ เดี๋ยวเก็บไทยไปก่อน งามหลาย เบิ่งพี่น้อง แสดงว่าบ่มีคนมา
น้อยพี่น้อง
เก็บสองกลุ่มนี่พอเลยครับ กลุ่มแรกกับกลุ่มนี้ พี่น้อง สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกมื้อเด้อครับ เข้าป่าเห็ดคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกติดต่อกันได้สองมื้อแล้วเด้อครับ ฝน แต่ว่าเห็ดจักสิออกบ่ออกบ่รู้ แต่ว่าเขาก็ออกมาเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ออกบ่หลายเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เข้าป่าแถวๆบ้านนี่แหละครับ มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีเห็ดบ่มื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับผม ไปลุ้นเข้าป่าหาเห็ดนำกันครับ เห็ดขี้เถ้าพี่น้อง ดอกกำลังพอดีพอดีเลย บ่อนนี้เขาเคยออกเด้อครับ เห็ดขี้เถ้านี่ แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง แค่นี้มันถืกฝนนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ จนว่าเขาเกลี้ยงเบิดแล้วนี่
ฝนล้างหน้าเขาจน
ดอกนี้เอาได้นี่
เสียเห็ดละโงกเลยพี่น้อง
เห็ดขี้เถ้าออก เห็ดละโงกก็สิออกเด้อครับ ตามที่เคยเห็นมาดอกว่า หม่องนี้ออกหลายครับ เห็ดขี้เถ้า
เสียดายดอกบาน
เขาเคยออกทุกปีเด้อครับแถวนี้ ออกหลายนำ แต่ดอกใหญ่
แซ่บเด้อพี่น้องนี่ รสชาติเขาจะออกหวานๆค่ะ
ตัวนี้บ่เอา ดอกบาน เอาบ่ล่ะบาน
ได้อยู่ ล้างออกก็สิขาวงาม ออกเป็นหมู่ด้วยกัน พี่น้องก็ว่าเห็ดหยังคือเห็ดเบื่อเลยนะพี่น้อง
กินได้เด้อครับ
นี่ค่ะ ล้างขี้เถ้าเขาออกก็จะขาวงามพี่น้อง คือเห็ดละโงกนี่
แก่แล้ว
บ่แก่ พอดี
ขาวนี่ ดอกกำลังพอดีเลยครับตอนนี้
หายไปครึ่งหนึ่ง
นี่คือป่าผักติ้วแดงเด้อพี่น้อง ผักติ้วแดงนี่เขาสิบ่นิยมกินเด้อครับ เป็นหยัง อู้ เห็ดไค คืองามแฮงแท้พี่น้อง นี่เป็นสันอยู่
หมู่นี่หมู่เดียวก็พอแล้วพี่น้อง
อู้ จักดอกนี่ จักดอก
เบิ่ง เบิ่ง
ห้าดอก ป๊าด พี่น้องงามแฮง
อื้อ จะได้จังคักจังแน่แท้
งามคักงามแน่พี่น้อง เห็ดไคหมู่นี่นะ
ป๊าด
งามคัก งาม
ถ่ายให้พี่เบิ่ง
ถ่ายพี่น้องเบิ่งกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บครับผม
เบิ่งฝั่งนี้
งามคัก ซ้อนหลายพี่น้อง งามแฮง ถ่ายเบิ่งกันเด้อครับ เดี๋ยวค่อยเก็บถ่ายเบิ่งก่อน
โหดเนาะ
มันงามหลาย
จุ่มๆ กัน
งามแฮงพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เห็ดไค
หมู่นี่
หมู่นี่แม่งามอีหลีเลย
หมู่เดียวพอเลย
หมู่เดียวนี่พอกินเลยครับ อุ้ย ขาใหญ่ครับ เบิ่งพี่น้อง ซ้อนหลาย
เนาะ
เออ กำลังบานมื้อเช้าเลยครับ
เบิ่งคักๆ เลย
หมด หมด
งามแฮงอีหลี
ลูกน้อยก็มี
จะได้จังแหงกันออกแต่
บ่ ตัวน้อยๆ ถึงว่างัดเอาตัวใหญ่ตัวน้อยก็ขึ้นมานำคือเก่าได้ครับ
มึง เขาออกเป็นเหงาเลยตัวนี้
เหงาเดียวเลย
เอ้ย เบิ่งว่า
ป๊าด พี่น้อง ถึงว่าจ่งไว้ก็บ่ได้เด้อครับ เพราะว่างัดเหงาใหญ่มันขึ้นแล้ว เหงาน้อยก็ขึ้นตาม
เพราะว่าคันซูนเขาแล้วนี่
งาม บางเทื่อนี่เป็น 10 ดอกเลย แต่ดอกน้อยก็หลายดอกอยู่ เก็บมาแล้ว ถือกันมีเด้อพี่น้อง มันนี่
พูดน้อยๆ หนึ่งพี่น้องมึง นี่ จังหวะ
นี่ โอ้ย ทำอะไรวะ
ไปต่อ ไปสิ ไปเลย ไปต่อ
เห็ดดอกนี้อยู่นี่ ใช่ละ นี่เอาได้บ่ดอก นี่เห็ดหยัง เห็ด
บ่แม่นเห็ดไข่ตัว
เห็ดอีหยัง
มันคล้ายๆ เห็ดนั่นเลย เห็ดแดง
เนาะ บ่ต้องเอา
เปื่อยแล้ว มันเห็ดไข่พี่น้อง
มันมีจุ่มหน่อยๆ อยู่เด้อ แต่บ่ต้องเอาดอก มันเอาไว้ จุ่มหน่อย แต่ดอกบานก็พอ แสดงว่าบ่มีคนมาแถวนี้ เห็ดไข่พี่น้อง ไข่ แสดงว่าบ่มีคนมาเลยเด้อเนาะ เก็บ เก็บ เก็บ
เอ้ย หมา
เพราะว่าอยู่ติดทางเลยนะ หาเห็ดไข่แล้วครับมื้อนี้
โพดนี่อยู่ติดทางเลยได้ค่ะ
เห็ดไข่นี่มีเจ้าของแล้วเด้อครับนี่ ท่วงแล้วท่วงอีกอยู่ อู้ จุ่มอยู่ จุ่มหน่อยๆ เอาหน่อย หม่องนี้เห็ดละโงกก็เคยออกเด้หม่องนี้
โพดนี่บ่เคยผ่านเลยโพด
บ่เคยผ่านเลย เห็ดละโงกก็เคยออกนะ ละโงกขาว โอ้ ออกหลายมันเป็น มันน้อยๆ นะ มันน้อยๆ ก็เอาไว้เด้อ เอาไว้
ถืกฝน ถืกฝน
เห็ดก็ใหญ่ไว ครับ ดอกงาม มันน้อยๆ ปลูกไว้เลย เคลียร์ปกไว้ พี่น้อง ไข่นี่ วัดหลายดอกงามครับ เจอแล้วครับ อู้ ดอกใหญ่ครับ งามเลยครับ เปิด เปิด
โอ้ยแม่เอ้ย คู่แฝดพี่น้อง
งามแฮง คู่แฝด ดอกใหญ่แฮง กำลังพอดีเลยเด้อครับ พี่น้อง บ่เหลือบ่หลาเลย เห็ดไข่เริ่มออกแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ งามแฮง สองดอกนี่ เก็บสาม สองกลุ่มนี่พอเลยครับ กลุ่มแรกกับกลุ่มนี้ เพราะดอกเขาใหญ่
ไข่ใหญ่ เฮ้ย
รถผู้ใด
โหดเนาะ เอ้ย พี่น้อง
รถไถ ฮะ ไถเฉิด ขี่รถเสียงตับๆ นั่นซื้อกันคือผมเลยครับ ซื้อเฉิดคือกันเลย พี่น้อง เต็มตะกร้าแล้ว มีแต่เห็ดไข่ งามๆ เลยครับ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
หมานแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ หมานเห็ดไข่แล้วครับ
พูดนี่ยังจุ่มเดียว
เห็ดไข่กำลังสิเกิด ละโงกขาวพี่น้อง <laughs> แต่เอาบ่ได้ดอกครับ แก่ละ ไม่เป็นเชื้อครับผม
หมานเห็ดไข่แล้วค่ะนี่
กำลังงามเลยครับ
ยังเขาบ่ทันเขามา
บ่มีคนเข้า มีคนเข้าบ่ยังดอก
ตัวพุ่นก็เน่า
ใช่
เอาบ่ได้เลยแหละ หมุนปุยเล่นของ
ใช่ ของได้ดอกเน่า
เล่นแล้ว เชื้อ ตีเลย
ตัวใดเน่าก็ปล่อยเป็นเชื้อ อุ้ย มีแต่ต้นผักติ้วแดงด้วยครับเพื่อน
ต้นนี้ก็
ใช่ ถิ่มเลย ถิ่ม ถิ่ม
เน่าแล้ว
เออ ไว้เป็นเชื้อ ปกไว้ เห็ดนาแลเด้อพี่น้อง กำลังได้เก็บครับ เห็ดนาแลนี่ บ่ค่อยออก ออกก็ออกห่างแฮงพี่น้อง เห็ดมัน เห็ดไข่พออยู่สองบ่อนสามบ่อนนะพี่น้อง
พอเลยพี่น้อง
พอเลย
โอ้ย
ออกแถวๆ นี้เอง เห็ดไข่ก็ได้ กระแป้งด้วยครับ เริ่มออกแล้วบ่เนาะ เห็ดกระแป้งเนาะ
ออกห่าง
ๆ กระแป้งใหญ่
ถืกฝนก็เปื่อยเลย
จุ่มเห็ดอีก จุ่มเห็ดกระแป้ง จุ่มหนึ่ง เปียง ดอกเน่า เห็ดนี่
กาแฟ
แก่หรือเห็ดไข่
กาแฟเน่า
เน่า
ไม่ใช่หน่อย เปลี่ยน
เขาบ่ได้ไปเบิ่งฟังซี่เนาะ เนี่ยเก็บเห็ดถ่านปีกายนี่ ที่หลายๆ นี่ เห็ดถ่าน ถ่านหน่อย เห็ดหน่อยเป็นหมู่นี่ เป็นหมู่ที่มี
เดียว
หมู่เดียว บ่มีเลย เข้าบ้านเลยพี่น้อง เห็ดก็ได้มีแต่งามเลยครับ เห็ดไข่
ค่ะ
ดอกใหญ่ๆ เลย
งาม
ฝนมันก็เพิ่งตกนะครับ ตกได้สองมื้อแหละ แต่ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิตกอีกบ่มื้อนี้ ถ้าดินเขาแฉะหลายเห็ดมันก็สิบ่ออกเด้อครับ ถ้าดินแฉะหลาย แต่เห็ดไข่พวกนี้ โอ้ย ขาที่เก็บกลุ่มๆ
แต่ดอกใหญ่
ที่กลุ่มนั่นนะครับ ขาใหญ่แฮง <laughs> แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับ โอ้ แมงวัน ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าบ้านนะพี่น้อง บางทีรอบบ่ายครับ มาอีกครับ